ต้นกระถินให้แม่บุญเหลือนะคะแต่เราก็จะเก็บมะกระถินแก่ก่อนนะ เก็บมะกระถินแก่ไว้ใส่ส้มตำก่อนนะ ย่าเพ่งเพ่งเถอะ มันมีฮอตอย่างของค่อยน่ะ ของค่อยมันมีฮอต มันมีฮอต เสร็จแล้วทำกระถินแก่ก็อันนี้ก็เอาไปให้แม่บุญเหลือ นี่ดอกมันเรากินดีนะ กินกับอะไรนะป่น เออ มันเป็น ง่ายนะ นี่เรากินกับป่นได้นะ ดอกมันที่มันกำลังเป็นหมากเป็นฝัก ได้แล้วนะคะ เอาไปให้มันกินรอก่อนรอไปเกี่ยวหญ้าเนาะ ให้ฝนซาก่อนสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดีท่านผู้ชมนะคะเราก็กินข้าวกินยากินปลาอิ่มแล้วนะคะก็ ว่าจะไปหาอาหารไปหาหญ้าให้แม่บุญเหลือกับน้องบุญรอดนะคะแต่ว่า คงจะไม่ทันแล้วนะคะ FC นี่ดูสิท้องฟ้าปิดมืดครึ้มเลยนะคะแล้วก็ฝนกำลังจะมานะคะ โอ้
เกี่ยวให้แล้วเมื่อเช้า
หมดแล้วย่า กินเก่งนะหมดแล้วแต่ว่าดูสิเราต้องดูก่อนนะถ้าไปก็สงสัยฝนจะตกกลางทางแน่นอนค่ะก็เลยต้องหุยฟ้าแลบด้วยนะคะ FC ฟ้าแลบฟ้าร้องฝนมาแล้ว เราจะมาอัปเดตห้องน้ำนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะเมื่อเช้านี้เห็นช่างมาคิดว่าช่างจะมาทำนะคะมาลืมของหรือเปล่านะคะนี่นะคะ
โอ้อันนี้ก็แมนบอกอันนี้ก็แมนอันนี้ก็แมน
แม่ย่ามันกำลังขึ้นพอดีมันขึ้นไม่ได้ย่ามันรัดนะย่า
โอ้อันนี้
หะยามันยาวนะหะยามันตึงไว้แล้วมันจะแตะแล้วพวกนี้
โอ้อันนี้ก็แมน
แมน
อันนี้ก็แมน
นี่นะคะเห็ดนะคะพระ FC มันดูเห็ด
อันนี้ก็แมน
เห็ดทั้งนั้นเลยแถวทางเดินแล้วก็เห็ดนี่แถวนี้ก็นี่
โอ้ไหน
ตัดไปนี่ตัดไปเยอะเลย
แมนบอกโอ
ตัดหญ้าแล้วมันออกไปกั้บหญ้าเลยนะหญ้า
โอ้
มันออกดีออกดูออกได้เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าค่อยจะเอาไปแกง
สวเจออะไรกัน
เจอเห็ดเจอเห็ดนะแถวหญ้าเหยียบอยู่นั่นก็เห็ดนะ
โอ้ว้าว ถึงกับตะลึงเห็ดดอกใหญ่
เห็ดใหญ่เห็ดเยอะมากอันนี้ก็เห็ด
โอ้นู่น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 
เห็ดแดงน้ำหมากเลยนะ
แดงน้ำ
อุ้ยมันหลุดออกบ่ยาก
เขาเรียกเห็ดอะไรอ่ะเห็ดแดงน้ำหมากเหรอ
เห็ดแดงน้ำหมาก
อ่ะฝนตกแล้วคุณผู้ชม
นั่น
ไปเข้า
แถวทางเดิน
เข้าห้องน้ำเข้าห้อง
มาไปดู
ไปดูห้องน้ำว่าเป็นอย่างไร
เข้าห้องของเรา
เราช่วยกันขัดห้องน้ำไหมคนละห้องไหมอยู่ในห้อง
โอ้
เอ้าฝนตกเราไม่ได้ออกไปข้างนอกไง
มันมืดดิ
มันมืดบ่ เห็นไหม
FC
เมื่อวานนี้เราราดน้ำเราราดน้ำยาไปแล้วเนาะเราขัดแล้วนะก็เลยยังไม่ได้ล้างค่อยก็เลยมากวาดออกค่อยก็เลยมาเปิดน้ำใส่แล้ว
อ๋อ
เปิดน้ำใส่เลย
จากที่2 วันก่อนที่เราขัด
เออ
มันยังไม่เห็นดอกไม้ยังไม่เห็นก้อนหินนะฮะแต่วันนี้เห็นชัดเจนแล้วสวยแล้วนะฮะ
สวยแล้ว สวยแล้วค่ะ
มันอาจจะยังไม่เกลี้ยง 100% นะฮะแต่ว่าแน่นอนนะฮะตอนนี้เราเห็นลายดอกไม้ลายหินลายกระเบื้องที่แจ่มแจ่มเลยดูดิ
เออ สวยมาก เห็นลายหินเห็นสวยแล้วนะคะ โอ้กล้องป้าในบ้าน้ชัดมากเลยของค่อยมัวมัวฮะ
โอ รู้แล้ว วันนั้นป้าแตนบอกว่าชอบที่เสือถ่ายคลิปกับป้าไทยบ้านมากนี่ตั้งกล้องตรงนี้แล้วก็ยืนคนละประตู
อ๋อ
คนละประตูคนละประตูแล้ว
เอาแบบนี้เหรอ
นี่เอากล้องไปฝั่งนี้แล้วเราไปยืนอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อ
ป้าแตนบอกสวยภาพมันสวยมากน่ารักมาก
ว่ามันมืดจังเลย นี่
เหรอแล้วเราทำยังไง
แบบนี้เหรอ
แล้วเราก็ไปอยู่คนละประตู
อ๋
อยู่คนละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้กำกับตัวนี้เพิ่งรอหน่อย
อ
ใครชอบประตูไหนก็อยู่ประตูนั้น
เขาจะอยู่ประตูนี้
แล้วทำท่าไม่ซ้ำกันนะทำท่าไม่ซ้ำกัน
เอาแล้วประตูใครอยู่ประตูไหนปะนี่
เออ เสืออยู่ประตูริมสุดเลยแม่ป้าป้าคืองั้นเสืออยู่ริมประตูโอเคโอเคโอเค
ไหนแล้วเจ้าอยู่ไหน
นั่นไงมันมองเห็นอยู่ อ้าวแล้วทำไมไม่ตั้งให้มองเห็นทุกกล้องเลยจ๊ะสวตั้งกล้องเนี่ย
มันไม่เห็นประตู
เออมันไม่เห็น
เอาออกอีกแล้วมันจะล้มเอาออกอีกหน่อยเอาออกอีกหน่อย
นี่
ขาบานหน่อยไม่รู้
เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย
ไหนบ้างแล้วยังไงกล้องเขาเนี่ย
ก็มันไม่อยาก
ไม่ล้มไม่ล้มมันไม่มีลม
แม่นบอก
โอเค
เห็นค่อยพร้อมบอก
เห็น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 
เราจะทำยังไง
พี่ก่อน
ทำท่าไม่ซ้ำกันทำท่าไม่ซ้ำกัน
ไม่
นายกกล้องไม่ยากชี้มืดมากโอเค
เห็นไม่เห็นกับตัว
ทำท่าไม่ซ้ำกันทำท่าไม่ซ้ำกัน
ทำยังไง
แล้วแต่อยากจะทำท่าไหน
หนึ่งสองสาม
หันไปใส่ทุกกล้องด้วยหันไปใส่ทุกกล้องด้วย
เห็นไหมเออเห็นไหม
มาแล้วเร็วเร็วเร็วมาจริงมาจริงมาจริงเร็ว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 
สวยมาก เลย
อะไรความ
เร็วเร็วมาเร็วเร็ว
อะ อะไร
ให้แอนมา
อะไรเขาจบคลิปแล้วทำอะไรอยู่
มาหรือยัง เป็นไงคะ มาเร็วเร็ว มาเข้าห้อง
เดี๋ยวไม่มี ไม่ได้เอาไม่ได้เอาอะไร
อะไรตั้งไว้ตรงโน้นนะข้างกำแพง
โอ้
ตั้งไว้ข้างกำแพง
ไม่ได้เอาขากล้องมาไม่ว่างเลย
วางกับพื้นแล้วหันเปิดกล้องหน้าไง
เขาก็เห็นหัว
เออนั่นแหละก็วางไว้กับกำแพง
โอ้เห็นอยู่ตัวนี้
วางไว้กำแพงที่
เลย เออนั่นแหละเออ
โอ้ยเนาะ
เป็น YouTube ต้องรู้มุมกล้องทั้งหมด
เป็นไง
อ้าว
นั่นแหละมันเห็นอยู่มันเห็นอยู่
อ้าว อ้าว
เดี๋ยวไปก่อน
อ้าว
อ่ะแล้วทำไมไม่กด
อ้าว ทำไมมันไม่เห็นทุกคนนะคะ
เห็นทุกคนไหมน่ะ
ทำไมมันไม่เห็นทุกคน
ไม่เห็น
เห็นกันหมดแหละ
ไม่เห็นของใคร
กล้องค่อยทำไมมันไม่เห็น
เออ
ไม่เห็น
ทุกคน
เห็นสามหนึ่งสองสาม
กล้องค่อยทำไมมันไม่เห็นทุกคน
ว้า กิ้งไปเลยกิ้งเลย ว้า ย่ามาย่ามาย่ามา
เห็นแล้วยากก็เห็นแล้วนั่นน่ะ
พอแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ไปดักเอาที่มันดีๆไปดักเอา
อะไรกันเนี่ยถึงกับงงเลย
เดี๋ยวพาส่องดูนะสิ
ไม่แต่ก่อนเราเห็นพวกเธอทำอย่างนี้
เดี๋ยวพาส่องดูนะ
แม่
เออ
ภาพสวยเลย
ว่า นี่
แม่
แต่ละห้องนะคะอุ้ยฝนมาแล้ว
อะไร
อุ้ยห้องดาด้าทำไมมันเลื่อมแมบเลย
จริงเหรอนะ
นี่ดูสิเลื่อมแมบเลยนะ
เอ
ขนาด้
ย
ขัดแค่รอบเดียวนะยังไม่ได้ขัดอีกรอบสองเลยนะ
เหรอ
โอ้ ย โอ้ยนี่ตรงนี้
อ้าวฝนตกแล้วเราทำยังไงต้องวิ่งกลับเร็ว
โอ
วิ่งเร็วเร็วแล้วใครจะวิ่งก่อน
้
เร็ว
ใครจะวิ่งก่อนแล้วเราจะออกมา
อ่ะสาวๆไปก่อน สาวๆวิ่งไปก่อนค่อยวิ่งทีหลัง
เอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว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 
ตาม
เร็ว
ดูจอวอนะคะ โอ้ยโอ้ย
ไป
ฮะ โอ้ย เออ
เปียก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  เปียกเปียก โอ้ย
เปิดแฟลชทำไมดาด้า
นะ
ว่ามันมืดเด้ตอนนั้น
ต้องความสว่าง
มันมืดเด้
ต้องวิ่งเข้าไหนเราเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
โอ้ย ฝนมาจริงๆด้วยนะ FC
โอเคที่นี่สวัสดีครับ
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้มาดูนะคะนี่ ทุเรียนนะคะใส่ปุ๋ยแล้วนะคะฝนลงมาดีเลยค่ะ เราไม่ต้องรดน้ำเนาะเนี่ย กำลังโตเลยทีเดียวนะคะ FC พอดีนะฝนลงมา ที่แม่ดาใส่ปุ๋ยไว้นะคะนี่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  อันนี้ก็คือมะนาวนะคะมะนาว สองถัง แล้วก็มะกรูดนะคะแล้วก็ ใส่ปุ๋ยหมดแล้วนะคะทั้งต้นมะละกอทั้งต้นมะม่วงทั้งต้น กล้วยไม่ได้ใส่นะคะ แต่มะละกอใส่ค่ะนี่ มะละกอใส่หมดทุกต้นแล้วค่ะแล้วก็ เอาฟางมาคลุมแล้วด้วยนะคะเหลือแต่ตัด ต้นนางเหล็กออกเนาะ เพราะว่ามันโตมันจะปกคลุมหมดเลยนะคะ ฝนก็กำลังลงเม็ดแล้วนะคะก็ฝาก FC นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ชมคลิปอย่างน้อยนะคะชมคลิปไม่ข้ามด่านสัก5 นาทีด้วยนะคะ ว่าจะไปหาต้นกฐินให้แม่บุญเหลือกับน้องบุญรอดนะคะฝนก็มานะคะ ฝนก็มาแล้วคงจะไม่ได้แล้วล่ะย่าก็ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนเนาะ นี่ค่ะมะละกอพันเตี้ยนะคะ ถ้าเราจะตำก็ตำถ้าเราจะกินสุกก็กินสุกเนาะ โอ้ยอันนี้ต้นผักหวานนะคะหญ้าปกคลุมหมดเลยนะคะ นี่ค่ะเราก็ หักเอาอันที่ใกล้ๆก่อนนะ หักเอาที่ใกล้ๆก่อน เอาไปให้มันก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝนลงแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ